วิชานิติเวชนะครับจะเป็นวิชาที่แทรกอยู่ในเนื้อหาของการเรียนแพทยศาสตร์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ นักศึกษาจะต้องทำเป็นครับ เพราะว่าแพทย์กับกระบวนการกฎหมายเนี่ยมันแทรกอยู่ในตลอดชีวิตการทำงานของแพทย์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสอนให้ทั้งหมดที่สามารถออกไปใช้ชีวิตการเป็นแพทย์ได้ครับผม
นอกเหนือจากกระบวนการความรู้ทางการแพทย์ที่เขาต้องไปใช้ในการรักษาคนไข้หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับจริงๆหมอเขามีอีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็คือหน้าที่ในการให้ความรู้กับสังคมนิติเวชเนี่ยก็จะเข้าไปเป็นคนที่ให้ความรู้แก่กระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าหมอทุกท่านควรจะมีความรู้ตรงนี้อยู่บ้างนะครับ
ส่วนใหญ่ทำได้ดีนะครับ เต็มสัก 100%เนี่ยสักประมาณ 70-80%เนี่ยเขาสามารถทำได้ดีทั้งหมดแล้วนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือลืมไปบ้างสักอย่าง2อย่างก็เนื่องจากน้องเขาค่อนข้างมือใหม่ แล้วก็อันนี้ให้เขามาตรวจซีนด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกครับ เราก็จะสามารถ feedback เขาไปได้ว่า ตรงนี้พลาดไปนะ ตรงนี้ทำได้ดีแล้วนะครับ ก็จะทำให้ออกไปเนี่ยน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับ